คติธรรมของพระพรหมมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ คือ ร่างกายตายได้แต่งานอย่าตาย หวัดดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติพระพรหมมังคลาจารย์ ปั่นปทุมุตตโร ปริยัติธรรมสี่ประโยค หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ท่านอุปสมบทเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้รับฉายาว่าปทุมุตตโร เป็นฉายาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นเจ้าคุณสามัญที่พระปัญญานันทภิกขุ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชนันทมุนี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพเวที ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมโกษาจารย์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง ที่พระพรหมมังคลาจารย์นะครับ พระพรหมมังคลาจารย์ท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี พรรษา เจ็ดสิบหก พระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ